หุ้นกู้บริษัทอารียา พรอพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนนะครับ ออกหุ้นกู้อายุ สาม ปีให้ดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักหุ้นกู้บริษัทอารียา พรอพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับว่าบริษัทอารียา พรอพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตก่อนไปทำความรู้จักหุ้นกู้มาทำความรู้จักตัวบริษัทกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ผมเข้าไปที่เว็บ areeya ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ นี่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ มาทำความรู้จัก อารียา นะครับ Property จำกัด มหาชนกันนะครับ บริษัท อารียา Property จำกัดมหาชนก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นผู้นำในด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยที่มุ่งเน้นสร้างความสุขที่ยั่งยืน และสร้างความแตกต่างอย่างโดดเด่น ทั้งในเรื่องการออกแบบคุณภาพการก่อสร้างและการบริการเพื่อให้ลูกบ้านชุมชน สังคมมีความเป็นอยู่ที่ดีและเปี่ยมสุขด้วยแนวคิดสุนทรียะในการใช้ชีวิตนั่นเอง ด้วยแนวคิดสุนทรียะในการใช้ชีวิตนะครับ อารียา Property ดำเนินธุรกิจด้วยกลยุทธ์ สี่ ข้อ ซึ่งเป็นจุดเด่นของอารียาอันได้แก่ งานออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมาพร้อมคุณภาพนะครับ อารียามุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพที่ดีที่สุด พร้อมสร้างสรรค์งานออกแบบทางสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานงานออกแบบฟังก์ชันภายในที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้อาศัยด้วยผู้เชี่ยวชาญระดับโลกในแต่ละด้านในทุกโครงการ เพราะเราเข้าใจในความแตกต่างและความเชื่อว่าการดีไซน์ที่ดีต้องตอบโจทย์ทางรสนิยม และช่วยกระตุ้นไอเดียของผู้อยู่อาศัยให้สามารถออกแบบชีวิตที่ลงตัวตามแบบของตัวเอง ความสุขและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน อารียาให้ความสำคัญกับชีวิตและการอยู่อาศัยที่ดีของลูกบ้านทุกคน เพราะเราเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขเราจึงยึดหลักความสุขที่ยั่งยืนโดยการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในทุกๆด้าน เช่นระบบบำบัดน้ำเสีย โครงการปลูกผัก ปลูกรัก การกำจัดขยะ และเรื่องโซลาร์เซลล์เป็นต้น นวัตกรรมที่ส่งเสริมความเป็นอยู่ทุกรูปแบบนะครับ เราไม่เคยหยุดพัฒนาเทคโนโลยีในทุกการอยู่อาศัย เพื่อเชื่อมต่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้กับชีวิตและสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ในอนาคต เพราะเป้าหมายของเราคือการยกระดับสุข ความสุขและคุณภาพชีวิตของลูกบ้านทุกคน การเอาใจใส่ดูแลลูกบ้านตั้งแต่เริ่มและหลังการขาย การดูแลทั้งก่อนและหลังการขายคือจุดเริ่มต้นของความรักและความประทับใจของลูกบ้าน เราเริ่มตั้งแต่การบริการให้ความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภายในและภายนอกที่ลูกบ้านมองไม่เห็นพร้อมมอบสิ่งที่ลูกค้าต้องการด้วยแคมเปญที่แตกต่าง จนถึงความใส่ใจหลังการขายกับการบริการอย่างเต็มความสามารถนะครับ โครงการของอารียานะครับ บริษัทได้ดำเนินการพัฒนาโครงการ ที่พักอาศัยครบทุกรูปแบบนะครับ ทั้งโครงการบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ คอนโดมิเนียม และเพื่อรองรับในครบทุกความต้องการของลูกค้า อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มศักยภาพการแข่งขัน บริษัทจึงเริ่มมีการพัฒนาโครงการประเภทธุรกิจศูนย์การค้า หรือ community mall และอาคารพาณิชย์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการโครงการที่มีองค์ประกอบที่ครบวงจรนะ อันนี้คือรายละเอียดต่างๆนะครับ เห็นไหม นี่คือแบรนด์ทั้งหมดนะครับ นี่แบรนด์ทั้งหมด บางบางท่านก็รู้จักนะครับในหลายๆแบรนด์อ่ะ ทำความรู้จักกันเพียงเท่านี้เราไปรู้จักหุ้นกู้กันต่อเลยดีกว่าครับ บริษัทอารียา พรอพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์มีประกัน ซึ่งผู้ออกซึ่งผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดนะครับ อายุหุ้นกู้ สาม ปี ให้ดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือน เสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น หลักประกันคือนะครับ หลักประกันคือที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมส่วนควบบนที่ดินทั้งที่มีอยู่ในปัจจุบันและที่มีที่จะมีในอนาคตนะครับ และห้องชุดในอาคารชุดมูลค่ารวมทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบสี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง นี่คือหลักประกันนะครับ เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง สามสิบ กันยายน และวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวน บริษัทอารียา พรอพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนนะครับ บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์มีประกันนะครับ มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ และผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน หุ้นกู้มีการมีประกัน มีการประกันของบริษัทอารียา พรอพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนครั้งที่ สามทับสองห้าหกห้า มีการครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองห้าหกแปด ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์จะไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนนะครับ อัตราดอกเบี้ยให้สูงถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุหุ้นกู้ อายุหุ้นกู้ มีทั้งหมด สาม ปีนะครับ อายุหุ้นกู้ สาม ปีชำระดอกเบี้ยทุก สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ จำนวนไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ ล้าน เอ่อ โทษทีครับ ห้าแสนห้าหมื่น หน่วยนะครับ มูลค่าไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับนะ จำนวนไม่เกิน ห้าแสนห้าหมื่น หน่วย มูลค่าไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท หุ้นกู้ตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับ บี บี ลบนะ และแนวโน้ม อันดับเครดิตนะครับ โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้จัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับ ของ ผู้ออกหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกรต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุของหุ้นกู้ เสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ ข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น และการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนเฉพาะผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆให้กับผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกนะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์ Merchant Partner จำกัดมหาชนนะครับ บริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ดาโอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ บียอน จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ พาย จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียน ประเทศไทยจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัด ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้นะครับ อย่างที่บอกไว้ว่า จองซื้อหุ้นกู้วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า แล้วก็ สาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ในเวลาทำการของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับ ก่อนคำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และและเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้ และร่างหนังสือชี้ชวนนี้ มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือคณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ผู้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้นะครับ เพราะนั้นคำเตือนมี คำเตือนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกประเภทนะครับและเดี๋ยวใกล้ๆจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตราสารนี้ เกี่ยวกับ หุ้นกู้นะครับของบริษัทอารียา พรอพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ